สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ใน map Obby Spider นั่นเองนะครับก็คือ Obby แมงมุมนั่นเองนะอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยครับผมก็จะมาเป็นแมงมุมนะครับแล้วก็ผ่านด่านต่างๆไปให้ได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับอ่าถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไป Nemo Shop ร้านขายไก่ตันที่ดีที่สุดที่ทุกคนห้ามพลาด ไม่ว่าจะเป็นเกม Blox Fruits Fisch Anime Reborn และยังมีบริการต่างๆในเกมอีกมากมาย เช่น การรับฟาร์มของ หาของ กด game pass และกล่องสุ่ม และลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับ ที่ Nemo Shop เอาเลยครับ เปิดมานะครับ เราก็จะเป็นแมงมุมกันนั่นเองนะ นี่ตอนนี้นะครับผมก็มีอยู่ประมาณแปดขานะฮะ มาเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูนะครับว่ามันจะยากสักเท่าไหร่นะ นี่เรื่อง obby นี่ผมถนัดนะฮะ มาโอเค checkpoint checkpoint ต้องกดต้องกดข้างบนใช่ไหมปึ๊บ เออเดี๋ยว <laughs> เอาทำไมอยู่ๆใยแมงมุมก็ขาดเฉยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดค้างใช่ไหมโอเคอ่าง่ายอยู่ง่ายอยู่ผมว่าชิวๆชิวๆครับ อ่ะอันนี้ฝึกฝึกเล่นก่อนมาปึ๊บด่านที่สองไปฮึบเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะ checkpoint ตรงนี้เออต้องกดไปใช่ไหมปึ๊บอ๋อมาซึ่งผมก็แอบเล่นไปนิดนึงแล้วอ่าก็พอที่จะรู้นะฮะว่ามันเล่นยังไงนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้โหดมาโอ้โหชิวๆชิวๆผมงงมากเลยว่าทำไมเราเป็นแมงมุมแล้วมันไต่กำแพงไม่ได้ฮะมันต้องมีเออบันไดให้ปีนด้วยเหรออ่ะเราก็ไปกันต่อเลยปึ๊บปึ๊บนี่โหนมาแล้วก็ขึ้นบนเลยขึ้นบนนี่โอเคแล้วก็ขึ้นมา กระโดดกลับหลังชึบอ่าโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เพื่อนทำไมไม่ใช้ใยล่ะอ้าวแล้วเพื่อนหายเลยอ้าวอ้าวเพื่อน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 ระวังนะเอาเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเพื่อนดูเรานะเราจะโชว์แบบว่าสเต็ปเซียนๆโหนใยแมงมุมแบบสไปเดอร์แมนนี่โอ้โหชิลมากนะฮะอ้าวแล้วเพื่อนหายเลยนะครับไปเราก็ไปกันต่อยาวๆเลยนะฮะมาดูกันสิว่าวันนี้จะถึงด่านอะไรนะฮะชึบนี่โดดไปเอาละฮึบฮึบขึ้นไปขึ้นไปมันง่ายมากนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ความสูงแปดสิบสามเมตรแล้วนะครับแล้วก็โหนไปต่อนะฮะเอ้ยเกือบเกือบเกือบอะ checkpoint นี่นะฮะก็จะมีเออเขาเรียกว่าแมงอะไรอะแมงด้วงใช่ไหมให้เราเก็บด้วยนะครับแต่ผมก็เก็บไปแล้วสี่นะฮะเพราะว่าแอบมาเล่นนิดนึงแล้วอืมปึ๊บปึ๊บเอาชึบ เอ้า อุ้ย อยู่ๆก็วาร์ปมาเฉย ไปไงต่อ เอาฝั่งนี้ใช่ไหม ฮึบ อันนี้แน่ โอเค เอ่อ ไปฝั่งนู้น ปั๊บ ทางไหนต่อ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ผมอยากรู้มากเลยว่ามันมีกี่ด่านครับเนี่ย ชึบ เอ้ย อ้าว อ้าว ล่วงมาที่ไหนแล้วเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ นี่มันแมวอูอีอาในเสียงโดเนทของเรานี่ น้องมาอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่ะ เดี๋ยวผมรีตัวแป๊บ เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่ โอ้โห ยากจริงเมื่อกี้ ชึบ เออ ตรงไหนต่อ อ่ะ โหนไป ฮึบ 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 นี่ ตรงนี้ง่าย ตรงนี้ง่าย ตรงนี้นี่แหละ ฮึบ โอเค ได้อยู่ ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้ ยิงขึ้นไป เอายัง ยัง ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยิงขึ้นไป ยิงขึ้นไป โอ้โห ตรงนี้แหละ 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 อุ้ย เอาไม่ได้อีกแล้ว ผมไปกดหลายครั้งครับ มันก็เลยแบบว่าไม่ได้นะฮะ อ่ะ งั้นเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นไป ชึบ ชึบ อ่ะ นี่ อ่ะ ยิง ยิง ปึ๊บ นี่ เห็นไหม ต้องกดครั้งเดียว เราไปกด สองสาม ครั้งเลยนะฮะ เวลเจ็ดแล้ว เอ้ย ขั้นเจ็ดแล้ว เอ้ย เดี๋ยว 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 ตะเลิด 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 เดี๋ยว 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 โอ้โห ตรงนี้ยากอยู่นะ ฮึบ อ่า ยากเท่าไหร่เราก็ผ่านได้นะครับ ชิวๆ ชิวๆฮะ เอ่อ ตรงนี้ อ่ะ ยิงไป เอ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ใช่ไหม นี่นะ โอเค ก็ยิงไป นี่นะ โอ้โห เราจะไปแบบว่ารวดเร็วเลยนะครับ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โดด โดด อ้าว ตรงไหนต่อ อ่ะ ฝั่งนี้ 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 ชึบ ชึบ นี่ รวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจ อ้าว ตรงไหนต่อ อ่ะ ฝั่งนี้ อ่ะ แล้วก็ไปฝั่งนี้ปึ๊บ อ่า ต้องโหนนี้ไปใช่ไหม ฮึบ โอเค เรียบร้อย มา มีด่านไหนที่แบบว่ายากๆกว่านี้ไหม เอ่อ ตรงไหนต่อ ตรงไหนต่อ อ้าว เดี๋ยวนะ ตรงไหนต่ออ่ะ ฝั่งนี้ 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 กระโดดไป กระโดดไป นี่ โอเค ไปต่อ ไปต่อ เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อยนะครับว่ามีกี่ด่านนะ อ้าว ที่หนึ่งคือผมเองนะครับ ก็คือตอนนี้อยู่ที่ด่านแปดนะฮะ อยากจะรู้ว่ามันเยอะสุดกี่ด่านนะ ผมว่าน่าจะมีประมาณสักสามสิบกว่าด่านได้ไหม น่าจะอีกยาวไกลครับ แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าเล่นถึงหรอก นี่นะ นี่นะ โอ้ย เดี๋ยว เอื้อ โอ้โห ต้องมาเริ่มใหม่ด้วย อย่างไกล อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะไกลเท่าไหร่เราก็ไปได้นะ นี่นะ อ่ะ ตรงนี้ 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 อ่ะ ชึบ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป เราจะไม่รีบนะครับ ไม่รีบ ไม่รีบ ฮึบ เออฝั่งไหนต่อฝั่งไหนต่ออ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ชึบ อ่ะยิงไปปุ๊บอันนี้แหละทุกคนโคตรยากเลยเอาละนะหนึ่ง สอง สาม อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้โอ้โหคิดว่าจะร่วงแล้วนะฮะ อยู่ๆใยก็ยืดออกมาเฉยเลยอ่า checkpoint เรียบร้อยครับอ่าแล้วก็ไปทางไหนต่อทางนี้หรือเปล่าใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง ดวงทองคำเก็บไปเลยนะฮะไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้ เก็บไว้ก่อนนะฮะใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า อ้าวขึ้นไม่ได้สรุปว่าทางไหนกันแน่ครับเนี่ยสรุปทางไหนอ้าวขึ้นได้เฉย เออโอเคฝั่งนี้ใช่ไหม ชึบง่ายมากอะ มียากกว่านี้ไหม ร้อยเก้าสิบเมตรแล้วนะครับอ่าเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอเค ถึงด่านสิบแล้วนะครับมา เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่งู้นอะ ใครอยู่ตรงงู้นครับอุ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะผมกดไม่ได้อ้าวไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบหนึ่ง ฮึบสอง ฮึบสาม ฮึบสี่นี่เรียบร้อย เอ่อทางไหนต่อทางไหนต่อโดดลงเหรอเอ้ยไม่น่าใช่ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ชึบ ชึบ ชึบนี่ก็โหดไป โอ้โห ชิลมากครับเอาละเอาละโอ้โหเดี๋ยวนะเพื่อนมาไม่ได้กันเลยเหรอ มันยากขนาดนั้นกันเลยเหรอเพื่อน นี่นี่เพื่อนดูเราเป็นตัวอย่างนะฮะ แป๊บเดียวถึงด่านสิบแล้วมาขึ้นไปปึ๊บ ขึ้นไปอีกเอ้ยเฮ้ย อุตส่าห์ไปได้แล้วนะฮะ ไม่คิดว่ามันจะมีล่อง โอ้โหล่วงเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปใหม่ ฮึบ นี่นะ นี่นะต้องผ่านให้ได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าตรงนี้ตรงนี้โอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบโหนไปฝั่งนู้นแล้ว เฮ้ยโอเค นี่ไงอือหือ ทำให้เราร่วงนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยๆเอ่อทางไหนต่อทางนี้หรือเปล่าอุ้ยโอ้โหทางเล็กทางเล็กมาก โอ้โห จะไปได้ไหมนี่ ต้องได้แล้วล่ะฮึบ โอเคถึง checkpoint หรือยัง checkpoint อ่า สองร้อยเมตรแล้วนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปที่สองร้อยเมตรก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้นะโอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับอ่าถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจไก่ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Fisch นะครับแล้วก็เกม Blox Fruits นะครับแล้วก็ Anime Reborn นั่นเองนะก็สามารถไปจัดกันได้นะครับที่ Nemo Shop กันนั่นเองนะครับเขายังมีบริการต่างๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มนะครับกด game pass หรือว่า รับหาของนั่นเองนะครับก็สามารถไปจัดกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย